เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสำนักงานคณะสงฆ์วัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รักบวร รักศีล 5 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีกว่า 30 องค์กรเข้าร่วมโครงการ และในการประชุมครั้งนี้ค่ะ เป็นการขับเคลื่อนเพื่อต่อยอด โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกปีที่ 5 หลังจากที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 4 ปี โดยในปีการศึกษา 2566 ได้มีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน ในการเตรียมความพร้อมของผู้เรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นระบบ มีกระบวนการฝึกที่ชัดเจน มีการบูรณาการศีลธรรม ลงสู่กิจวัตรในห้องเรียนและโรงเรียน ทั้งยังส่งเสริมกิจกรรมด้านศีลธรรมร่วมกับวัดและชุมชน อีกทั้งการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รักบวร รักศีล 5 จังหวัดปทุมธานีปีที่ 5 ยังบูรณาการให้เข้ากับการขับเคลื่อน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ระยะขยายผล สู่โรงเรียนและชุมชน ของฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม และโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 และแนวทางการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงาน หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล สำนักงานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางของคณะสงฆ์และองค์กรภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันดำเนินกิจกรรมในการปลูกฝังนิสัยที่ดีให้กับเยาวชนให้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ
จากเดิมเนี่ยเรามีการจัดโครงการนี้มาเมื่อประมาณ 4-5 ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยโครงการเนี่ยมาณปีนี้นะเราได้มีการก้าวเข้าสู่โรงเรียนนะคะ เรามีการต่อยอดไปสู่โรงเรียน เพื่อพัฒนาให้เด็กๆนะคะได้มามีส่วนร่วมนะคะ โรงเรียนมีส่วนร่วมเอาโครงการ5สเข้าไปใช้ในโรงเรียน ให้เด็กๆเนี่ยฝึกวินัยให้กับเด็กนะคะ เรากำลังจะพัฒนาเด็กให้มีความเป็นระเบียบนะคะ เมื่อเด็กเป็นระเบียบเนี่ยก็เข้าไปสู่สังคมครอบครัว แล้วเราก็ไม่ใช่เพียงแค่เด็กนักเรียนเท่านั้นนะคะ คุณครูชุมชน ผู้ปกครองก็จะมามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งเป็นโครงการที่ เรียกว่า บวรนะคะแทบจะครบทั้งหมดเลยนะคะบ้านวัดราชการนะคะแล้วก็โครงการนี้คงขับเคลื่อนในจังหวัดปทุมธานีแล้วก็จะไปสู่ทั่วประเทศอีกครั้งนะคะครั้งต่อไปค่ะสำหรับสำนักพระพุทธเองนะคะ เราก็ได้มีส่วนร่วมในการ เชื่อมต่อแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในส่วนราชการนะคะใน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเพื่อขับเคลื่อนโครงการนี้เรื่องของวัดเนี่ยเราก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณนะคะหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์นะคะท่านเป็นพระที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็ท่านทำงานเป็นพระที่มุ่งมั่นในการทำงานโครงการที่ท่านคิดเนี่ยคิดเพื่อการพัฒนาทั้งสิ้นนะคะ สำนักพุทธเองก็เห็นในจุดมุ่งหมาย ความมุ่งมั่นของท่านก็อยากจะช่วยสนองงานของคณะสงฆ์ในการพัฒนาตรงนี้ด้วยนะคะก็คิดว่าคงจะให้การสนับสนุนกับหลวงพ่อ ต่อไปจนกว่างานจะบรรลุผลสำเร็จค่ะ
รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเป็นประโยชน์ต่อ เด็กนักเรียน เพื่อจะได้ฟื้นฟูจิตใจให้อยู่ในระบบศีลธรรมที่ดี รู้จัก การเคารพ การรักษาศีล และก็การบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่ง คณะบุคคลที่ได้มาร่วมทั้งภาครัฐภาคเอกชนในวันนี้ ก็รู้สึก ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่จะด้วยกันมาพัฒนาโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ฟื้นฟูศีลธรรม ในจิตใจของเด็กชาวจังหวัดปทุมธานี และก็เด็กของประเทศไทยทุกคน ให้มีศีลธรรม รักบวร รักศีลห้า พัฒนาตัวบุคคลและก็ ความเป็นอยู่ของทุกคนและการเรียนรู้ให้ดีขึ้นต่อไป ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี ก็ยินดีเข้าร่วมโครงการและก็สนับสนุนกิจกรรมของทางโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ด้วย โดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มต้นมาจากโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบของประเทศ และตอนนี้เราเอาโครงการนี้ วัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยซึ่งก็จะเป็นหลักการและโมเดลของโครงการวัดประชารัฐสุขเข้ามาสู่โรงเรียน แต่ก็จะถือว่าเป็นจังหวัดแรกเหมือนกันนะครับ ซึ่งยังไม่มีจังหวัดไหนทำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประสบความสำเร็จแล้วโครงการเรานำหลักการของโครงการเข้ามาสู่โรงเรียน เราก็จะสำเร็จไปด้วยกันครับ โรงเรียนในสังกัดของเราเนี่ยมี 12 โรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนสังกัดที่เริ่มจากประถมเนี่ยมี 9 โรงเรียนนะครับ โครงการนี้ยอมรับว่าเป็นโครงการที่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ดูวัตถุประสงค์โครงการแล้วมันจะมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนหรือภาคีนะครับ มีส่วนร่วมดังนั้นเป้าหมายหลักสำคัญคือเด็กผู้เรียนนะครับ ทั้งปลูกฝังในด้าน จริวัตรหรือด้านพฤติกรรมนะครับแล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคารสถานที่ต่างๆนะครับก็ยินดีให้ความร่วมมือแล้วเห็นแล้วนะครับก็สรุปง่ายๆเลยครับว่าโครงการดีนะครับมีรางวัลแล้วก็ทุกคนเนี่ย เห็นโครงการแล้วเนี่ย มีรอยยิ้มและอยากมีส่วนร่วมครับผม